กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือ อว โดยสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนหรือ เอ็น ไอ เอ ร่วมกับอุทยานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และเครือข่ายอุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคทั่วประเทศ เปิดตัวโครงการประกวดสุดยอดธุรกิจนวัตกรรมประเทศไทย นิลมังกรรุ่น สาม เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานนวัตกรรมและยกระดับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี กิจการเพื่อสังคม สตาร์ทอัพให้ก้าวเป็นนิลมังกร กระตุ้นให้เกิดการจ้างงานในท้องถิ่น และลดอัตราการไหลออกของคนรุ่นใหม่ที่มีศักยภาพในพื้นที่ พร้อมเปิดพื้นที่ผ่านรายการนิลมังกร The Reality Season สาม ในรูปแบบสาระบันเทิง เพื่อให้มีความน่าสนใจ สามารถเข้าถึงและเข้าใจกระบวนการสร้างธุรกิจนวัตกรรมได้ง่ายขึ้น
ได้ค่ะ โครงการนิลมังกรนะคะ เป็นโครงการประกวดสุดยอดนวัตกรรมนะ ซึ่งอันนี้เป็นของประเทศไทยเลย เราจะมีการประกวดทั้งภาคเหนือ อีสาน กลางใต้นะคะ เพื่อเฟ้นหาสุดยอดผู้ประกอบการนวัตกรรม ซึ่งจะเป็นสตาร์ทอัพก็ได้นะคะ เป็นวิสาหกิจเริ่มต้น หรือว่าเป็นตัว เอส เอ็ม อี หรือว่าเป็น Social Enterprise ก็ได้ เหตุผลของโครงการนี้ที่เราทำมาตลอดนะ เราต้องการที่ยกระดับให้ประเทศไทยเป็นชาติของนวัตกรรม โดยเห็นว่าผู้ประกอบการในภูมิภาคนั้นมีความเก่งเรื่องนวัตกรรมไม่แพ้กับเรื่องของการขับเคลื่อนหรือสร้างยูนิคอร์นที่เราบอกของสตาร์ทอัพ ฉะนั้นนิลมังกรนะจึงเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นผู้ประกอบการของนวัตกรรมในประเทศไทย ฉะนั้นโครงการนี้จะมีการแข่งขันที่เข้มข้นค่อนข้างจะมาก จะมีการเปิดรับสมัครจากทั่วประเทศ แล้วก็แข่งภูมิภาค รอบภูมิภาคนั้นเนี่ยจะคัดเหลือ สามสิบ ทีมนะคะ ในแต่ละภาคก็จะเหลือสุดท้าย หนึ่งร้อยยี่สิบ ทีม ซึ่งจะมีการอบรมบ่มเพาะให้ความรู้อย่างเข้มข้น รวมถึงท้ายที่สุดจะเหลือ ยี่สิบ ทีม ที่เข้าสู่รายการทีวีที่เป็นนิลมังกร The Reality หรือว่าเราเรียกว่าเป็น Entertainment ในการให้ความรู้กับผู้ประกอบการ ในการ inspire ให้คนรู้ว่าธุรกิจถ้าจะ scale up จะเติบโตนั้นต้องทำด้วยอะไรบ้าง และนวัตกรรมมีส่วนสำคัญอย่างไรค่ะ ความพิเศษของรุ่นนี้นะคะ รุ่นที่หนึ่ง รุ่นที่สอง รุ่นที่หนึ่งเนี่ยแชมป์เนี่ยเป็น Melty Walkie เป็นทรายแมวนะทำจากมันสำปะหลัง ก็ทำให้มูลค่าสำปะหลังเติบโต สิบเก้า เท่านะ แล้วก็ยอดขายไปต่างประเทศได้รับการลงทุน รุ่นที่สองนะ Easy Kit นะ Robotic ก็คือเป็นหุ่นยนต์ให้เด็กสามารถบังคับใช้ในการเขียนโค้ด ซึ่งตอนนี้ก็มีการลงทุนมากมายนะ จะเห็นเลยว่าทั้งสองรุ่นเนี่ยก็จะได้รับสิ่งที่เรียกสำคัญก็คือได้รับความรู้ เขาบอกแล้วในรายการนี้ในรุ่นสามเราไม่รู้แชมป์จะเป็นใครนะคะ เพราะรุ่นหนึ่งเป็นภาคกลาง รุ่นสองเป็นภาคเหนือ รุ่นสามกำลังรอทุกคนอยู่นะ แต่ถามว่า มาแล้วได้อะไร ทำไมถึงต้องมาสมัครโครงการนิลมังกรในรุ่นที่สามนี้ เพราะมันเป็นการเปิดโอกาสให้ทุกท่านได้มาลองฝีมือ มาลองดูซิว่าธุรกิจนวัตกรรมที่ท่านทำเนี่ยมันไปถูกทางไหม มันควรจะต้องเพิ่มมิติอะไรบ้าง เพราะในโครงการนี้นะที่เราเห็นในทีวีเนี่ยคือส่วนที่อยู่ในปลายพีระมิด แต่นอกเหนือจากนั้นท่านจะได้รับการอบรมบ่มเพาะจากวิทยากรและ mentor ที่เป็นระดับมืออาชีพของประเทศไทย ซึ่งท่านไม่สามารถไปนัดหาเขาเองได้แน่นอนนะ แต่โครงการนี้ให้ท่านแบบฟรีๆ เพียงแต่ว่าท่านต้องสมัครและผ่านการคัดเลือกมาให้ได้ หลังจากนั้นท่านจะผ่านมิติในการบ่มเพาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนวัตกรรม มีความนวัตกรรมอย่างไรให้เข้มแข็งและชัดเจน สอง เรื่องของการ branding การสร้างการรับรู้ สาม business model นะเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ และส่วนที่สุดนะก็คือเรื่องของการที่จะมีการเติบโตนะว่าท่านจะเติบโตธุรกิจในรูปแบบไหน ฉะนั้นเวทีนี้นะเป็นเวทีที่การที่เราจะเจียระไนนะให้นิลมังกรทุกตัวสามารถมีขีดความสามารถที่เข้มแข็งขึ้นนะสามารถทำธุรกิจจะเติบโตขึ้น รวมถึงเรามีความท้าทายว่าท่านต้องเติบโตได้อย่างน้อยสามเท่า ฉะนั้นใครนะที่คิดว่ามีหัวใจนวัตกรรม และคิดว่าธุรกิจคุณสามารถสร้างการเติบโตได้ รายการนี้ท้าทาย challenge ให้คุณมาลองและเติบโตไปด้วยกันค่ะ คุณสมบัติของผู้เข้าร่วมนะคะสำคัญที่สุดนะก็คือท่านจะเป็นสตาร์ทอัพก็ได้นะเป็น เอส เอ็ม อี ก็ได้ จะเป็น Social Enterprise ก็ได้ วิสาหกิจชุมชนก็ได้ แต่ขออย่างหนึ่งนะท่านมีมิติของนวัตกรรม ที่ท่านคิดว่านวัตกรรมของท่านจะทำธุรกิจให้มีการเติบโต ยกระดับเศรษฐกิจในภูมิภาคได้อย่างไรบ้าง ถ้าท่านมีความคิดแบบนี้นะอยากเรียนเชิญท่านมาสมัครในโครงการนี้ แล้วท่านจะไม่ผิดหวังเลยค่ะ ความหวังของโครงการนี้นะคะ เราคาดหวังนะว่ารุ่นสามเนี่ยจะมีใบสมัครเข้ามาค่อนข้างจะเยอะ เพราะว่าเราดูแลจากรุ่นหนึ่งรุ่นสองเนี่ยใบสมัครมันเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ฉะนั้นรุ่นสามเนี่ยคิดว่าจะใบสมัครค่อนข้างจะเยอะแน่นอน แต่เราอยากจะคัดนะคนที่มีฝีมือจริงๆ ที่เข้าสู่เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ทีมสุดท้าย แล้วก็เข้าสู่ ยี่สิบ ทีม ฉะนั้นเราคาดหวังนะว่าคำว่านวัตกรรมเนี่ยมันจะเบ่งบานแล้วก็เติบโตไปกับภูมิภาคของเมืองไทย เรากำลังจะบอกว่าโครงการนี้นะเป็นโครงการที่เปิดให้กับผู้ประกอบการทั่วทุกภูมิภาค ไม่ว่าคุณอยู่จังหวัดไหนตะเข็บชายแดนหรือตรงไหนก็ตาม คุณมีสิทธิ์ที่จะสมัครและเข้าร่วมโครงการนี้ ฉะนั้นคือโอกาสที่ดีที่อยากจะเปิดให้กับผู้ประกอบการทุกคนทั่วประเทศไทยค่ะ ได้ค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ เข้ามาสมัครในโครงการนิลมังกรรุ่นที่สามนี้นะ ก็เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะ ท่านสามารถเข้าสู่เว็บไซต์ของ เอ็น ไอ เอ ก็ได้นะคะ เอ็น ไอ เอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือท่านจะติดต่ออุทยานวิทยาศาสตร์นะ ภาคเหนือที่สเต็ปนะ ภาคอีสานก็ที่มทสนะ แล้วก็ที่ขอนแก่นนะ ภาคกลางที่เกษตรศาสตร์นะ มีม.บุรพาเป็น partner ภาคใต้นะ ก็จะมีตั้งแต่มอนะ ของอุทยานที่มอ แล้วก็มีของทางพัทลุงที่เป็นส่วนสำคัญ ฉะนั้นท่านใกล้ที่ไหน อุทยานที่ไหนสมัครได้ แต่ถ้าท่านอยากรู้ข้อมูลนะ ท่านเข้าเว็บไซต์ เอ็น ไอ เอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช แล้วก็ search คำว่านิลมังกร ท่านจะเห็นข้อมูลที่เพียบพร้อมกับวิธีการในการสมัคร แล้วถ้าท่านอยากรู้เป็นยังไง ดูใน YouTube อะนิลมังกรรุ่นก่อนเจออะไรมาบ้าง และท่านจะประสบความสำเร็จในรุ่นต่อๆไปค่ะ